โอ้พี่น้อง หลานยายสอนอันนี้เนาะแต่ว่าผัวเจ้าเป็นคนบ้านนี้
บ่
ผัวเจ้าอยู่บ้านใด
สุโขทัยพุ่น
โอ้แล้วมันแต่สุโขทัย
เออ
ของแม่นไทบ้านบ่ฮู้จัก มาถามอันเจ้าบ่แม่นซื้อว่าสอน
บ่
เขายังบ่ถืออีกซื้อว่าหยังเจ้าบัด
ชื่อส้ม
ซื้อซ่อม
เด้อ
โอ้
แม่ยายสอนสิแม่นแม่ยายที่เฮาถามมื้อเช้านี้
เนาะ คันอันคอกหมูยายสอนอันฮู้จักอยู่ว่าซั่นมาถามหา ก็แน่มากกับเขามาเห็นทางเออแม่นแล้วว่าแว่นหล่นตัว
เลี้ยงได้ก็เท่านั้น ไปแต่ว่า เมื่อกี้น่ะผมว่าผมเลี้ยงแต่ควายบัดนี้
ที่เรียกใหม่ๆน่ะเลี้ยงควายซะก่อน
เออปีหนึงเนี่ยมันก็สิได้ลูกบัดนี้กว่าสิลูกมันใหญ่อีก ราคามันก็ถูก
ควายนี่ซื้อมาบ่ควายนี่
ควายซื้อมาแม่เดียวนี่เลี้ยงซื้อมาตั้งแต่ซ้ำนี่
โอ้ซื้อมาแต่ยังน้อย
เออสอง
โอ้นี่บ่
เออซื้อมาซ้ำลูกตัวน้อยนี่แหละ
21,000นั่น
จนได้ลูกสองตัวนี่แหละ
เอาก็ใช้เวลาตัวเนาะ
ใช้เวลา
เอามันงามตัวเนาะ งามบ่
ผมผสมพันธุ์
เนาะ
ผมซื้อควายแต่
นี่แม่มันนี่ซื้อมาตั้งแต่มันยังน้อย
ซื้อมาตั้งแต่น้อย21,000
โอ้มันงามอยู่
มันได้ 4 ปี 5 ปีแล้ว
ตัวนั้นเด็ดตัวเลี้ยงลูกตัวใดน่ะ
ลูกเดียวลูกแม่นี่นี่แหละ
บ่อันพอมันไหม
พอมันผมซื้อมาเขาว่าเป็นลูกของเพชรดำ
โอ้
พอมัน
ตัวแม่หรือผู้น่ะ
ตัวผู้พอมัน
บ่ตัวเดียวนี่ไหม
ฮะ
มันน่ะเป็นตัวแม่หรือผู้น่ะ
ตัวแม่
เอาคืองามอยู่ว่ะ
ตัวแม่ทั้งสามลูกของมันน่ะตัวแม่ทั้ง
โอ้มันงามอยู่ควายตัวนี้ตัวนี้ก็แม่นเนาะ
เออแม่ลูกของมันนั่นแหละ
มีคนมาให้หลายปานใดแล้วนี่
โอ้เขาเจ้ามา ให้ถือโพด
เขาเจ้าให้เท่าไหร่แม่ลูก
แม่ลูกไอ้ช่วงเป็นราคาน่ะให้เป็นแสน
เออช่วงมันน่ะ
แต่เดี๋ยวนี้เนี่ยบ่ได้
มันน่ะบ่ได้ขายเนาะช่วงนั้นเนาะ
เดี๋ยวนี้เขาให้อยู่30,000
แม่ลูกนี่ ว้าย
ผมก็ว่าโอ้ขายบ่ได้
โอ้เลี้ยงไว้นี่แหล้วมันแม่เบิดเนี่ยเลี้ยงไว้เอาลูกมันเนาะ ควายมันเป็นตาเลี้ยงอยู่หนังหนาดีอยู่
มันขายบ่ได้มัน
เนาะ
เลี้ยงมาหลายปีแล้วมันได้กำไรหน่อย
เนาะ กำไรมันหน่อยมันนี่ โอ้ท้องมันก็อ่างอยู่ ถ่ายมันก็ดีอยู่แต่เลี้ยงอยู่
ผมไปผสมพันธุ์ดีอยู่พอมัน
เนาะ โอ้ขี่หลายทั้งขี่หมูทั้งขี่งัวเนาะทั้งขี่ควายเนาะ
ใส่
เฮาลามบ่หรือเฮาปล่อยเวลาเลี้ยงนี่
ปล่อยเจ้าของก็สิเดินไปนำ
หมองเลี้ยงก็มีหมองเลี้ยงอยู่ดอกเนาะ
เพราะว่าช่วงนี้ปล่อยตอนบ่าย
โอ้ยามมื้อเช้า
ให้มันไปกินน้ำนอนน้ำ
เฟื่องเอาเฟื่องให้
ยามมื้อเช้าเอาเฟียงแหน่หญ้าตัดแหน่
มันก็สมบูรณ์อยู่
ตอนบ่ายก็ปล่อยไป
เขาให้30,000อันสามตัวนี่นะ มันแม่นอยู่บ่
แม่ก็ลูกน้อยนะ
โอ้แม่ก็ลูกน้อยน่ะ30,000
มันขายบ่ได้มันถูก
โอ้ยเขาก็สิไปขาย40,000พุ่นแล้ว40,000 50,000พุ่นแล้ว ใบหลายจะได้พอค่า
ผมก็เลยยังบ่ขายดอกมัน
ลูกมันงามอยู่ลูกตัวแม่มันน่ะงามงามงามเจ้าจะขายเลี้ยง
เลี้ยงเอาไว้เอารุ่นลูกมันนั่นจึงเอาขาย
เนาะ เอาลูก เอาลูกหึ
พูดถึงว่า
ขายลูกมัน
ให้มันใหญ่หมดน่ะคือเอาไว้เป็นแม่พันธุ์น่ะสามแม่เลย
โอ้เนาะ
เออ
เลี้ยงเบิดถึงสามแม่นี่มันออกปีละสามสองสามตัวนี่
อืม อืมพยายามรุ่นลูกของซุมนี่น่ะจึงขาย
ลูกพยายามเรื่อยๆดีๆเนาะ
อืม
ลูกมันก็สมพอดีๆมันก็นั่นอยู่ ควายเป็นตะเลี้ยงอยู่ควายมันหุ่นดีอยู่
เออ
งามอยู่
ควายงามอยู่
เลี้ยงทั้งหมูทั้งควาย
ผมเลี้ยงไป
เลี้ยงไปบ่มีแนวเวียกบ่มีเวียกเฮ็ดเนาะ หมูซ้ำมันก็สมบูรณ์อยู่เนาะ
เออสมบูรณ์อยู่ดิ
มันบ่ขึ้นบ่ได้บ่ขึ้นบ่ทุกตัวเลยบ่นี่
บ่ขึ้นอีตัวนั้นผมเอาฉีดฮอร์โมนไปแล้ว
ขึ้นบ่
มันขึ้นอยู่แต่ผสมไปยังไม่รู้ว่าจะติดหรือบ่ติด
โอ้ได้ฉีดฮอร์โมนเอามัน
เออ
สาเหตุมันเป็นหยัง
ตัวนี้ก็ฉีดแต่ว่าบ่ขึ้น
บ่ขึ้น
ตัวนั้นฉีดแล้วมันขึ้น แต่ตัวนี้เนี่ยยังบ่ได้ฉีดเพราะว่าผมสังเกตเบิ่งทองมันยังบ่ทันลง ถ้าว่าทองมันเป็นลักษณะนี้เนี่ย ผมจึงกล้าผสมนี่ นี่ทองมันยังแขวนอยู่นี่ แต่ว่ามันไม่ยอมขึ้น
บ่ยอมขึ้น คอกมันก็ดีอยู่ตัวสะอาดดีอยู่
คอกผมก็เฮ็ดซึ่งนี่แหละมัน
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังซ้ำนี่บ่เป็นหยัง โอ้แต่ว่าเพิ่นเคยผ่านลูกบ่เบิดได้ทั้งสามแม่นี่ แต่ว่าหันบ่ขึ้นบ่ยอมขึ้น
บ่ยอมขึ้น
ปัญหามัน
เอ๊ะเลยที่ว่าหมู
เอาได้คุยกับปศุสัตว์เบิ่งบ่ซั่น
บ่ได้ปรึกษาแล้วผมจะว่าไปถามเขาเจ้าซุ่มที่ว่าเขาเลี้ยงหมูมาก่อนผมนะ
โอ้เขาเจ้าว่าอัดหัวอาหารเข้าไป
คอยเอาว่าให้กินหัวอาหารวันละ3 โล 4 โลเลย ผมลองอัดแล้ว
บ่เป็นหยังซื่อๆอยู่
ซื้อเลยเอาผมก็เลยโอ้ยมันบ่ถึงกับเศร้า
มันเป็นหยังแต่ก่อนเฮาให้กินอันนั้นหลายบ่นี่
ขี้ปาล์มนะ
กินขี้ปาล์มหลายบ่
หมูประมาณ40 โลผมเริ่มให้กินตั้งแต่เลี้ยงแต่นั้นมาเลย
เฮาให้กินขี้ปาล์ม
ตลอดจนมันท้องก็กินตลอดจนมันออกลูกก็กินตลอด
กินมาเรื่อยๆอยู่ขี้ปาล์มนั่นได้ใส่ห้ำบ่
ใส่ห้ำ
อ๋อใส่ห้ำแต่บ่ได้ใส่หัวอาหาร
ใส่หัวอาหารหน่อยนึง
แต่ว่าหันขี้ปาล์มท้องหลาย
ขี้ปาล์มท้องหลายขี้ปาล์ม3-4 ถ้วย ซึ่งหัวอาหารเนี่ยยังละครึ่งห้ำยังละครึ่ง
โอ้ มันสิบ่เป็นน้ำขี้ปาล์มบ่หรือเป็นบ่คิดว่า
มันบ่เป็นหรอก
บ่เป็นเนาะ
ที่รอบแรกมันคือขึ้น
โอ้ตอนที่แรกน่ะกินขี้ปาล์มอยู่
เออ
แต่ว่าก็
ขี้ปาล์มมาตลอดมันก็ขึ้น
ก็ขึ้นอยู่
เออ มันให้ลูกสมบูรณ์ดีนี่
บ่ลองเอาเดี๋ยวมาสมเบิ่งเอามันเอาแป้งมันหมักนั่นมาสมลองเบิ่งให้มันกินอีกเบิ่งดูมันเปลี่ยนอาหารมันดู
ก็ดูเจ้าไปดูลูกมันเนี่ย
ใบกระถินก็ได้ตัวใบกระถินแห้งน่ะทุกกระถินน่ะ
มันผมไม่ได้ไปหามัน
ตัดแล้วเอามาเอาผะแยงมาปูแม่แล้วเอามาวางใส่ผะแยงแดดนึงมันก็สิฟูออกเบิดเดี๋ยวแต่ใบมันร่อนแต่ใบมันน่ะเฮาก็เอามาสมใส่ให้มันกินอีก
นี่นะยานิดเดียวผมก็ได้มันกินเป็นต้นกินดีปะหยัง
บ่ กินดีอยู่
แต่มันบ่ยอมขึ้น
บ่ยอมขึ้นปัญหาเรื่องบ่ยอมขึ้นนี่จังไดเนาะผู้ใดเขาเจ้ามีประสบการณ์ไปเบิ่งลูนปะเพื่อกินเฮานี่บ่
เผือกจีนที่ว่าเขาไปเฮ็ดขนม
โอ้มันปลูกใส่น้ำเองสิติ โอ้เป็นเผือก
ผมก็ว่าลูกมันใหญ่แล้ว
เลี้ยงหมูพี่น้อง ลูกใหญ่แล้วยังบ่สมอยู่ เพิ่นว่าจะเป็นจั่งใดดอกว่าซั่น เฮาเลี้ยงโดนแล้วไปเลี้ยงหมูนี่ เลี้ยงมาโดนแล้วบ่
แม่มันแล้วก็เลี้ยงลูกมัน
ยังบ่ได้ขายจักเทื่อไปนี่
ยัง
โอ้ มีแต่ซื้อให้กินอย่างเดียว
เออ เมื่อกี้เคยเลี้ยงอยู่สองซอก
โอ้ แต่ก่อนเคยเลี้ยงมาอยู่ หั้นได้ขายอยู่
ได้ขายอยู่ แต่มันบ่ค่อยได้กำไร นี่ว่าเลยลองเลี้ยง
โอ้ ต้นมันหัวอาหารมันแพงเนาะ กับราคาหมูมันลงบ่
ราคาหมูมันถูก หัวอาหารมันแพง
แพง มันลดบ่ได้ทุน
นี่นะ รุ่นนี่นะ ผมจะใส่นี่นะ
นี่บ่ลูกเพิ่นนั่น แม่ลูกเพิ่นเลยบ่นี่
นี่ลูกทั้งสามแม่
โอ้ มันได้จักเดือนแล้วนี่
นี่วันที่ 9 นี่สิพอ 3 เดือน
โอ้ 3 เดือน
เออ วันที่ 6
โอ้ ก็ลูกซุมนั่นละ
ลูกแม่ซุมแม่นั่นแหละ
โอ้ มันก็ลูกใครลูกดีอยู่ตัว
ผมว่าลูกมันก็สมบูรณ์ดี
เนาะ
แต่ว่า
สิสงคิดแต่ว่าแม่บ่นั่นขึ้น ชุดนั้นก็งามดีอยู่นะ
เออ ชุดนั้นแม่ที่อยู่ตรงข้างนี่
บ่
เออ ที่ว่าผมว่าท้องมันยัง
โอ้ เฮาเกลี่ยหยังเนี่ยนี่ตอนเดียวนี่ เฮาเกลี่ย
หัวอาหาร
หัวอาหารกับหยัง กับห้ำ
บ่มีห้ำ หัวอาหารล้วนๆ
หัวอย่างเดียว ได้ใส่กากปาล์มบ่นี่
บ่
บ่ได้ใส่ โอ้
แต่ว่ามันบ่พอมันกินนี่นะ
มันบ่อิ่ม
เออ สองสอบนี่ สามของนี่เบอร์เดียวกันหมดเลยนี่
โอ้ หัวอาหารน่ะมื้อหนึ่งน่ะบ่สองสอบ
เออ บ่พอเด้
บ่สองสอบนั่น
ยอมๆ ให้มัน แต่ให้แค่วันละสองสอบ
โอ้ สองสอบบ่พอ
ถ้าบ่ยอม ถ้าบ่ที่ให้มันเต็มที่น่ะบ่พอแต่ว่า
บ่พอมันบ่
คือว่าให้มันส่ำนี้ นี่ผมก็เลยว่า โอ้ มันบ่อิ่มเต็มที่ก็เลยลองเอา
เนาะ เจ้าก็
ขี้มันมาเสริม
เจ้าผสมขี้มันเบิ่ง เจ้าก็เบิ่งพฤติกรรมมันนำ เบิ่งความว่ามันกินแล้วมันยุบบ่ หรือว่ามันทรงตัวหรือมันเพิ่มจังซี้นะ เฮาต้องเบิ่งพฤติกรรมมัน
เบิ่งที่ว่ามันจะขี้เหลวขี้ไหลอยู่บ่ จะให้ลองให้มันกิน
บ่ไหล บ่ไหล กินนี่ขี้บ่ไหล แต่ว่ากินอันนี้ กินขี้นี่สิบ่มี สิบ่ค่อยอยากอันนั้น บ่ค่อยเหม็น
แต่ที่ผมเคยให้แม่มันกินเนี่ย
ไหลบ่
บ่ไหล มันยามนั้นมาขี้มันจะแห้งดีด้วยซ้ำ
อ๋อ แต่ว่าถ้าเห็นเขาเจ้าใส่ เห็นเอาไปส่งหลายคอก เขาเจ้าว่าบ่เป็นหยัง แต่ว่าเฮาก็ ทีแรกเฮาก็ใส่จากน้อยไปหาหลาย เพราะว่ามันบ่เคยเนาะ
มันบ่เคยแต่ว่าผมก็สิลองใส่
มันบ่เคย จาก
ใส่ผสมจาก
เออ
บ่หลายนะ
จากน้อยไปหาหลายก็ค่อยเพิ่ม มันถือว่ามันปกติลำไส้มันก็ค่อยเพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้น
สักมื้อสองมื้อนี่จะให้น้อยกว่าหัวอาหารอยู่ สิลอง
ก็จังดุนไปจังค่อยเพิ่มปริมาณขึ้น
ก็สิลอง แต่ว่าหมูมันก็ให้ลูกดีอยู่
ให้ดีอยู่ อ้วนดีอยู่ ฝั่งนี้ก็คือกัน ลูกแม่นั่นแหละ
เอ้ย ลูกสามแม่มัน นั่นก็คอกแม่หนึ่ง นี่ก็แม่หนึ่ง นี่ก็แม่หนึ่ง สามแม่นะ
นี่พี่น้อง
ผมยังล้างบ่แล้วนี่ <laughs> ล้างของบ่แล้ว
บ่เป็นหยัง
ล้างอีนั่นมา
เอ้า น้ำมันไปไสบัดนี้
น้ำลงสระ
นาเฮาบ่น่ะ
นาผมเลยนะ
มันบ่เปื่อย มันบ่เข้า
เข้ามันก็อีหม่องไหนงามคักๆ ก็อยากยุบ
เปื่อยเด้ เพราะว่าขี้หมูนี่แฮงที่สุดในโลก
แต่ว่ามันขี้หมูนะมาอยู่นี่ น้ำขี้หมูนะมันหล่นมันจึงไหลออก
โอ้ ค่อยไหลออกไปเนาะ
มันก็เลยบ่นั่นปานใด เขาก็พอได้อยู่
เนาะ
ปีแรกดอกลองนี่ ปีนี้ปีแรก เที่ยวเพิ่งก็เลี้ยงนี่
เบิดไปหลายปานใดแล้วนี่เลี้ยงนี่ ค่าหัวอาหารนี่
โอ้ คิดอีวันนั้นมันหมดไปเท่าไหร่ สามคอกนี่หมดไปแล้ว
เนาะ
แม่น 60,000
พุ้นน่ะ
ตอนนี้
อีกจักมื้อสิได้ขายนี่ คิดว่า
อีนี่นี่ ถ้าว่าอีก 20 มื้อนี่ว่าสิออก
โอ้ 20 มื้อ มันมีหม่องขายบ่บัดนี้
ก็ให้เคียงเขาเนาะ
เคียงเขา แต่เก่าเขาขายไส ได้เคยมีหม่องติดต่อไว้หรือไป
เคียง ถามเคียงเขา
บ่ โอ้ ต้องรีบถามมาเด้ หันหมูเฮาพอขายก็คือขาย ถ้าเฮาบ่ได้ขาย มันก็กินเฮาแหม หมูมันบ่คืองัวคือควายเด้
มันกิน
ถึงเวลาออกต้องได้ออกเนาะ คันบ่ได้ออกก็คือ เคยเลี้ยงอยู่แต่ก่อนน่ะ
แต่ว่าไอ้นี่เนี่ย ถ้าว่าคิดว่าสิออกประมาณสัก 2 อาทิตย์นี่
เนาะ
จะไปถามเขาเลย
เออ ไปถามเขาซะก่อน แต่ว่าหมูซ้ำมันก็พอออกแล้วเนาะ หรือเพิ่งได้จักโลประมาณนี้
ฮะ
ประมาณจักโลนี่
มัน 80 บ่
ประมาณนี้บ่ โลเท่าไหร่คุมื้อนี้ตามทางพี่เขาเจ้า
ผมไปสืบ เคยไปถามเขาเจ้า เขาเจ้าว่า
เท่าไหร่ 60 บ่
60 60 ถ้วน
โอ้ 60 60 เลือกเอาบ่หรือเหมาคอก บางคนก็เลือกเอาเด้
เหมาเลย
บ่ ใครอยู่
เคียงแถวนี้นี่ถ้าเอาคือคอก
คือยกเป็นชุดคอกเนาะ
ยกเป็นคอกไปเลย เขาจะเอาเบิด
หมูพี่น้อง
แต่ว่าต้นทุนหัวอาหารนี่ถ้าพวกประหยัดเงินอยู่
เนาะ
ได้กำไร
ก็ลองศึกษา ลองปรับใส่เบิ่งว่าลางเทื่อมันได้ผล เฮาก็ได้สูตรใหม่ เฮาก็สิได้
เอ๊ะ
ได้ใส่ไป
ว่าจะให้มันประหยัดต้นทุน
เนาะ ประหยัด
ให้มันได้กำไรสัก
แต่ว่าเวลาเฮาใส่ เฮาก็ใส่จากหมู 2 เดือนขึ้นไป 2 เดือนขึ้นไปใส่ได้
แต่นี่เนี่ยผมว่ามันใช้ได้แล้วนี่
โอ้ เขาเจ้าเลี้ยงมันอ้วนอีหลีเด้อยู่พุ่น เขาเจ้าโอ้
ใหญ่อยู่บ่
ใหญ่กว่านี้อีกเด้ เขาเจ้าเฮ็ดคัก หมูเราบ่หลายโต แต่เราเฮ็ดคัก เขาคั่นกำใส่ เราเห็นคนมียิ่งนะ เราคั่น เราเอาไปเอาใบอันนั้นนะ ใบกระถินแห้งนั่น ตักใส่อะไรถ้วยแล้วก็คั่น แล้วก็เอาน้ำ เอาอะไรไหม เอาน้ำมันพืชอันหยอดจักหน่อย คั่น เพราะว่าผิวมันยังบ่แห้งบ่แหม เพิ่นว่า สูตรของเพิ่นดอก
อันนี้ผมก็เลี้ยงนี่แหละ ผมก็ว่าถ้าหักจากหัวอาหารได้ยังได้ยังได้สักเล็กสักน้อยมันก็ดีอยู่
เนาะ
เพราะว่ามันได้ไวไง 4 เดือน
เนาะ 4 เดือนก็ได้เนาะ ถ้ามันลดต้นทุนได้มันก็ได้
มันก็ดีก็ เลี้ยงวัวเลี้ยงควายก็ปีหนึ่งเด้
ปีเดียวก็บ่ได้นำเนาะ อันนี้มันขังไว้โลด หาให้มันกินเอา แต่ว่าก็ได้ใส่ทุนแน่
แต่ว่า
ก็หาวิธีเอาเนาะ หาวิธีลดต้นทุนเอา
หาวิธีลดต้นทุน
ลองเบิ่ง
กับเลี้ยงหมูแม่พันธุ์ให้มันได้ลูก
ลองเบิ่ง สำคัญแม่พันธุ์บ่ได้สมบ่นี่ คันได้ คันเลี้ยงลูกหมูเจ้าของมันบ่หลุบดอก ก็พอได้อยู่ พอได้สู้ไปได้อยู่
เพราะว่านี่เนี่ยมันถ้าปีหนึ่งเนี่ยมันได้น้อย แต่ว่าอ่านว่าถ้าได้สัก
ได้เป็นก้อน
สามรอบนะ ปีหนึ่งอะ
ปีละสามรอบ
สามรอบมันก็จะไคกว่างัวควายอยู่
ไคแล้วเนาะ
ก็จริงอยู่ แต่มันได้สามรอบ
ปัญหาเรื่องอันหมู